ปัญหาการไม่ได้รับความเป็นธรรมของลูกหนี้และอุปสรรคของภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้รัฐบาลออกพระราชกำหนด สอง ฉบับ เพื่อใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการดูแลช่วยเหลือประชาชนและเอกชน ซึ่งล่าสุดกฎหมายทั้งสองฉบับได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้แล้ว ฉบับที่หนึ่ง พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาระสำคัญเป็นการปรับปรุงอัตราดอกเบี้ยที่มีการใช้บังคับมากว่า เก้าสิบ ปี ให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน หนึ่ง ปรับลดดอกเบี้ยที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน จาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สอง ปรับลดดอกเบี้ยเมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระจาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สาม เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระงวดใดงวดหนึ่ง ให้เจ้าหนี้คำนวณดอกเบี้ยได้เฉพาะจากเงินต้นของงวดที่ผิดนัดแล้วเท่านั้น จากเดิมที่เจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นที่ค้างอยู่ทั้งหมด ซึ่งทำให้ลูกหนี้ถูกเอารัดเอาเปรียบ ฉบับที่สอง พระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือและฟื้นฟูผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วยสองมาตรการคือ หนึ่ง มาตรการสนับสนุนการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการธุรกิจ หรือสินเชื่อฟื้นฟู วงเงิน สองแสนห้าหมื่น ล้านบาท เป็นการช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งที่เป็นลูกหนี้เดิมและลูกหนี้ใหม่ ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำมาเสริมสภาพคล่องในกิจการได้มากขึ้น สอง มาตรการสนับสนุนการรับโอนทรัพย์ชำระหนี้ และให้สิทธิ์ลูกหนี้ซื้อคืน หรือโครงการพักทรัพย์พักหนี้ วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท มุ่งเน้นช่วยเหลือธุรกิจที่ได้รับผลกระทบรุนแรง ต้องใช้เวลานานในการฟื้นตัว แต่ยังมีศักยภาพ และมีทรัพย์สินเป็นหลักประกัน ด้วยการเจรจากับเจ้าหนี้สถาบันการเงินเพื่อหยุดหรือลดภาระหนี้ภายใต้เงื่อนไขสัญญามาตรฐานที่กำหนด และถือเป็นการช่วยธุรกิจกลับมาเปิดกิจการได้ต่อไป